แม่ก็ขออวยพรให้คุณหมอนะ
ครับ
มีความสุขมากๆทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ
โอ้
และขอให้รายการคุณหมอสตอรี่ อยู่คู่กับแฟนๆรายการ และมีแฟนคลับเยอะๆนะคะ
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยคุณแม่เนี่ยอันนี้ก็จริงๆก็ยืมมาจากของคุณแม่นะเออเพราะว่าเราก็เพิ่งให้คุณแม่ไปนะครับอ่ะคุณแม่ครับทักทายครูธัญหน่อยครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะคุณธัญสวัสดีค่ะ แหมคุณธัญวันนั้นน่ะน่ารักมากเลยนะคะ
ครับได้เจอกับคุณแม่ที่งานของคุณหมอกอล์ฟนะครับก็ไปทำบุญ
อ่า ทำบุญร่วมบริจาคตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ครับ
เก่าๆแล้วก็ไปช่วยน้องๆที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ครับ
เด็กครู
ค่ะ
ครับ
ธัญก็ยังสละเวลาไปร่วมกิจกรรมบุญกับเราด้วย
ครับ โอ้ยินดีครับยินดีครับแต่เผอิญวันนั้นก็ดูอยู่ได้แป๊บเดียวแต่ว่าก็ตั้งใจไปนะครับ
ครับผมขอบพระคุณคุณแม่มากเลยคุณแม่อยากได้หนังสือเล่มไหนครับต้องถามเหมือนกันนะเพราะคุณแม่โทรมา
อ่าต้องให้คุณแม่โทรมาต้องให้ของรางวัลด้วย
ระหว่าง มาทางนี้เลยครับ เข็มหลงทิศนะครับระบำเงานะครับตะวันบ้านทุ่งแล้วก็สอดสร้อยมาลาครับจากสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊คครับ
ระบำเงาดีกว่ามั้งคะ
ระบำเงานะครับคุณแม่เดี๋ยวเย็นนี้กลับไปอ่านด้วยนะ โอเคขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอให้รายการเอ่อเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
สาธุขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยเราก็ยังบอกว่าแซวว่าเป็นหมอฮอ
โอ้สุดชอบ
ค่ะ
โรหรือเปล่าแม่หมอฮอโร
นึกว่าแม่หมอที่เป็นหมอดูไง
เออ อ๋อเหรอฮะ
อืม
เออแม่หมอฮอโร
จริงๆเป็นโอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยน่ารักมาก
คือนอกจากเนี่ยนะครับเรามีหนังสือจากสถาพรบุ๊กแจกแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังมีนี่ครับพูดถึงเรื่องของการไหว้การบูชานะครับ
อืม
การบูชาพระพิฆเนศเนี่ยครูธัญทราบดีว่าเป็น
อืม
เทพที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
งานบันเทิงทำให้
บันเทิง ครับผม
งานการต่างๆของเราสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับแต่ใครที่อยากบูชาพระพิฆเนศแล้วนะครับขอพรสำเร็จแล้วเนี่ยผมว่าต้องมีขนมนี่ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ขนมลาดู
ค่ะแล้ววันนี้ที่ร้านเขาก็มีมาแจกด้วยนะคะ
ใช่เบอร์ไหนครับน้องยุ้ย
ให้ ค่ะโทรไปที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าสองหกนะคะ
เฉพาะสิบสายแรกที่โทรเข้าไปในเวลาที่รายการเราออกออกอากาศอยู่นะครับได้รับ
สิบสายแรกที่โทรเข้าไป ค่ะ เขาจะส่งให้ถึงบ้านเลย
ขนมลาดูฟรีเลยนะครับเอาไปบูชาพระพิฆเนศเลยแล้วก็ใครที่โทรนอกเหนือเวลาของรายการเราร้านก็ยินดีลดมอบส่วนลดให้
อืม คเนศอืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นะครับจะได้ขอพรเพื่อความสำเร็จได้นะครับจะสังเกตเห็นว่าพระพิฆเนศปางต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีขนมลาดูอยู่ในปางด้วยหรือแม้กระทั่งหนูที่เป็นสัตว์ที่เป็นพาหนะของท่านหรือเป็นเพื่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ของท่านเนี่ยก็ยังมีขนมลาดูอยู่ในมือของหนูเลยนะคืรับเพราะฉะนั้นใครที่อยากขอพรและสำเร็จผลอย่าลืมขนมลาดูนะครับ
อ ม ตายละ
อ่า
นอกจากนี้อีกอันนึงที่เป็นผู้สนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะครับก็คือร้านภัสวัฒน์
อืม อ่า
อาหารทะเลสด
อ๋
นี่ครับ
นี่ค่ะ
อ
เพื่อสุขภาพเลยนะครับอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับพุทธมณฑลสายหนึ่งนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับหมอกอล์ฟก็พาคุณแม่ไปรับประทานอาหารทะเลเพื่อสุขภาพมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้นะครับปลาช่อนตัวเบ้อเร่อ
อืม
นะฮะกุ้งตัวโตๆปูเป็นๆเนื้อใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็หอยแมงภู่จากนิวซีแลนด์นะครับอันนี้เนี่ยนะครับพี่ช้างที่เคยมาออกรายการเรานะครับใจดีมากเลยนะครับมอบบัตรรับประทานอาหารที่ร้านนี้ให้กับครูธัญไปดูแลสุขภาพ
ค่ะ
อ๋อ
มูลค่า สามพัน บาทเลยครับ
โอ้ขอบคุณ
ค่
สวัสดีครับ
มากครับโอ้โห
ะ
กินให้อิ่มเลยครู
น่ากินมาก
กินให้อิ่มเลยพาคุณแม่ไปทาน
ธัญ
ๆครับผม
ได้เลยนะคะพี่ทัน
แล้วค่อยไป dance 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 กันเลย
โอเค
เออ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะครับ สี่ห้าท่านทานได้อิ่มเลยครับคือพี่
ครับผม
พี่ช้างเขาบอกว่าถ้าเกิด สามพัน ไม่พอก็เพิ่มไม่เต็ม limit เลย เต็มที่เลย
อืมจริงเหรอฮะ
เต็มที่เลย
ทานได้เต็มที่ขนคนไปเลย
โอเคโอเคฮะยี่สิบเลยแล้วกัน <laughs>
<laughs> ไม่ไม่อิ่มก็ต้องกลับ
นะครับจริงๆเลยนะครับอ่ามา
อ่าทีนี้มาต่อกันดีกว่านะคะ
ครับผม
ต่อเรื่องของแจกรางวัลกันครบแล้วนะครับย้ำเบอร์
พี่หมอ อืม
phone in อีกที
ครับผม
ศูนย์สองนะครับสามสามแปดสามแปดสามเจ็ดมาโทรคุยกับครูธัญกันได้นะครับ
สามแปดสามเจ็ดนะคะ ค่ะ
ครับผม
คุยเรื่องเต้นกันแล้วยุ้ยก็
ครับผม
อืม
ชอบเต้นอยู่เหมือนกันแต่ใช่แต่อยากรู้ว่าครูธัญชอบเต้นแนวไหนมากอะ
อ๋อจริงป่ะฮะ คือจริงๆคือจริงๆตอนแรกเนี่ยพอพอเราเต้นปุ๊บใช่ไหมฮะเรา
มี
ครับ
ก็เราก็ไปเรียนบัลเล่ต์ซึ่งมันก็มันก็เป็นพื้นฐานที่ดีนั่นแหละนะครับคือ
ว้าว ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเราเราก็เลยเหมือนว่ามีความอ่อนตัวที่ดีการทรงตัวที่ดีแต่เนื่องจากรูปร่างของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นเหมือนพระเอกบัลเล่ต์ที่จะแบบ
อือฮึ
firm ยกผู้หญิงอะไรได้
อ่
เออ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะเราก็เลยมาสไตล์ที่เป็นคอนเสิร์ต
า
อืมค่ะ
ครับ
ก็เลยมารู้จักพี่ปีพี่ปีหม่อมหลวงวัฒนวิสิทธิ์สวัสดิวัฒน์ตอนนั้นก็
อืม
อือฮึ
จะออกท่าเต้นแบบเบิร์ดเบิร์ด
อ่า
อืม
ออกท่าเต้นให้ศิลปินในแกรมมี่เราก็ไปเป็นเหมือนแดนเซอร์ให้เขา
ค่ะ
อ๋อ
อืม
เราก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปทำงานร่วมกับบริษัทใหญ่ๆแล้วก็คนดังๆมากมาย
อืม ก่อนที่เราจะให้ครูธัญโชว์ท่าเต้นนะครับมีคนโทรเข้ามาขอเรียนกับครูธัญ
ค่ะ
อ่าได้ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ
ครับโยครับผม
คุณโยนะครับคุณโยทักทายครูธัญหน่อยครับ
ครับคุณคุณครูธัญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุยได้เลยครับ
เอ่อตอนนี้คุณครูธัญมีผลงานอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีเอ่ออย่างที่แจ้งไปนะครับก็จะมีเอ่อ
ครับ
musical นะครับก็จะเป็นช่วง ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็จะมีน้องกอล์ฟกอล์ฟไม้นะครับน้องพัชชาแล้วก็จะมีเอ่อสายป่านวีทริโอแล้วก็
ไม่ใช่
อืม
บีพิรพัฒน์อยากให้ฝากไปดูมีพี่แหวนทิติมาเล่นด้วยนะฮะ
อ่าพี่แหวน
อืม
ถ้าเกิดสมมุติต้นไม้หรือหินยังว่างในคอนเสิร์ตนะครับเชิญหมอกอล์ฟได้
โอ้ย โอ้ ยคุณหมอแบบความสามารถอย่างคุณหมอ
นะ นะครับแล้ว
เชเชิญเชิญหมอไปพอเวลาคนเป็นลมอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช
อ่าช่ว่ยได้ใช่ไหมครับอ่าแล้วอย่างคุณโยมีปัญหาเรื่องของโรคอ้วนไหมครับ
ดีกว่า ช่วยได้
อ๋ออยากจะเรียนถามคุณหมอด้วยนะครับว่าเอ่อถ้าแบบเป็นโรคอ้วนนี่เราทานคลอโรฟิลนี่จะช่วยลดความอ้วนได้ไหมครับ
โอ้โห
อืมโห
น้องยุ้ยรู้จักใช่ไหมคลอโรฟิลคลอโรฟิลนี่นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยขับสารพิษนะครับเพิ่มออกซิเจนให้กับ
ดีมากเลยค่ะ
อืม
หลอดเลือดของเรานะครับก็จะล้างสารพิษแล้วก็ช่วยเรื่องของระบบต่างๆความดันเบาหวานไขมันก็จะดีขึ้นแต่นะครับ
ค่ะ อ่า
เมื่อล้างสารพิษเยอะๆแล้วเนี่ยโดยรวมแล้ว ร่างกายเราจะเจริญอาหารมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่อยากล้างสารพิษแต่ว่ามีน้ำหนักเกินนิดนึงยังไม่แนะนำคลอโรฟิลครับ
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับก็อาจจะทานเป็นพวกอาหารเสริมพวกที่ช่วยลดการ
อืม
ปริมาณไขมันหรือเพิ่มการ
ค่ะ
burn อย่างเช่น L-carnitine นะครับหรือว่าอาจจะทานไขมันดีๆเข้าไปแทนเพื่อไปให้ร่างกายไปลดไขมันไม่ดีเช่นพวกน้ำมันรำข้าวก็ช่วยได้
ค่ะ
อืม
นะครับอขอบพระคุณคุณโยมากตอนนี้ให้เลือกหนังสือครับ
ค่ะ มีของรางวัลให้ด้วยนะคะหนังสือ
อ่าระบำเงาไปแล้วนะครับเหลือสามเล่มครับ
ครับผม
เข็มหลงทิศนะครับตะวันบ้านทุ่งแล้วก็สอดสร้อยมาลาครับ
อ๋อเป็นเข็มหลงทิศแล้วกันครับ
อ่
อ่
โอ้โ
าคุณ
าโอ
ห
โยจะได้ไม่หลงทิศนะครับเวลาขับรถไปไหนมาไหนเนาะ
เค ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับคุณโย
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ อ่ะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าครูธัญเนี่ยจะมาโชว์ท่าเต้นให้เราดู
อ่า อืม
โอ้โหตายแล้วไม่ได้
เอาสักท่าสองท่าน่ะจะได้หัดด้วยน้องยุ้ยจะได้นะ
ท่าสองท่า
อ่า
เอ่อน้องยุ้ยอยากด้วย
น้องยุ้ยจะได้หัดด้วย
โอเคก็
ท่าสอง
ท่า
คือก็
ท่า
สองท่า
คือ
อ่ะข้างหลังเลยครับ
อืม
ข้างหลังเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็องค์เก้าอี้ไม่เป็นก็คือต้องต้องขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงนะฮะ
ครับ
คือสมมติอย่างตอนเรียนบัลเล่ต์เนี่ยคือบัลเล่ต์เนี่ยคืออ่ามันเป็นเหมือนกับแบบว่าให้เรามีการทรงตัวที่ดีใ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ช่ไหมฮะมันต้องใช้กล้ามเนื้อมากอย่างเช่นสมมติพี่ธันทำท่า développé อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม หูย
ว้าว
ว้าว
เนี่ยฮะ แล้วก็เราอาจจะต้องฝึกหมุน
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ย
มันเหมือนโขนเลยนะครับครูธัญ
ค่ะใช่ คือมันคือคือมันจะต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะมากคือถ้าเกิดมากขึ้นไปมันก็จะต้องบนเขย่งอีก
อืม
โอ้
อืม
อะไรอีกอย่างเงี้ย
โห เอ้ครู
โอ้โ
นะฮะ
ธัญครับแล้วท่าที่ครูธัญออกแบบให้กับ
ห ไม่ได้ ยาก
ตบมือให้ก่อนตบมือให้ก่อน
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วท่าที่ครูธัญออกแบบให้กับน้องทาทาล่ะครับ
อ๋อก็จะเป็นท่าโอโอย
อ๋อ
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
คือคือทาทาเนี่ยจริงๆเขาเป็นเด็กที่ตอนนั้นเจอครั้งแรกเราก็เจอกันหน้ากองถ่ายเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำกันตรงนั้นเลยก็คือท่าโอโอยท่านี้ฮะ
โอ้โห
อ่ะ
โอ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 
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยได้แล้วได้
อ่า อย่างเงี้ยนะฮะ
ขอ
แล้วไปก๊อปไม้ได้แล้วนะ
ขอขอขอท่าให้น้องยุ้ยท่าหนึ่งเผื่อจะมีท่าประจำตัวอ่ะ
ท่า อ๋อของ
อ่า
บุคลิกแบบนี้
น้องออยใช่บุคลิกแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาเซ็กซี่ก็ได้นะ
จริงๆน้อง
แนวเซ็กซี่
น้องน้องยุ้ยเนี่ยจะต้องเออเหมาะกับไม่ไม่ได้เซ็กซี่ที่สุดแต่ว่ามีความน่ารักปน
ครับ
อ่าค่ะ
แล้วจะเรียกว่าเป็นท่าแบบ คล้ายๆแบบว่าเป็นแบบเด็กเหมือนกึ่งเซ็กซี่กึ่งกุลิโกะ
ค่ะ
อ๋อ
หน่อยๆนะฮะ
โอ้ย
ก็จะเป็นแบบเป็นท่าแบ๊วๆนะฮะ
เซ็กซี่กึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นท่านี้ค่ะนี่ท่าสำหรับน้องยุ้ยเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะน้องยุ้ยเอาสิ
เออ
เกาหลีอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ขอใหม่
อันนี้ต้องเออตรงนี้ค่ะอ่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่ะ
อ่ะน้องยุ้ยอะไรติดเท้าท่านี้เลยท่านี้เลย
ค่ะ
อ่ะโอ้ย
อ่ะ
ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะน่ารัก
แล้วถ้าหมอกอล์ฟแล้วครับ
ค่ะ
มาก
หมอกอล์ฟแบบเท่ๆแบบเอาแบบดูยังลุกเป็นหมออยู่นะ
อ่าเอาเป็นหมออยู่ใช่ไหมฮะโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวกันนะ
ท่าไหนดีครับ create เอาแบบเต้นไม่เยอะแต่ดูพองาม
อ่าของคุณหมอก็อาจจะเป็นแนวแบบ เออ
ถ่ายแบบแล้วครับ
เออเป็นแนวถ่ายแบบคุณหมอเป็นแนวเดินแบบดีกว่าอย่างนี้เดินแล้วแบบ ทำท่าแบบ เอออะไรอย่างนี้
มุมเสยนิดนึงใช่
มุม
ไม่จะ
ไหมคะ
เสยดูดีใช่ไหม
เพราะว่าถ้าหมอเต้นเยอะไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่าเป็นแนวเสยๆนิดนึงนั่นแหละ
มาคุริโกะ
โอเค
อ่ะ
มามาเอาใหม่เอาใหม่เอาเสยเสยด้วยไหม
อ่ะ
เออนั่นแหละ
อ่ะ
ได้
ให้ให้ให้ครูธัญ
เออ
commentator
อ่าอ่าลองคอมเมนต์ท่าเต้นท่าเต้น
อ่ะ ใครดูดิ อ่ะ
ของคุณหมอกอมนี่จริงๆเอ่ออะไรนะคะเมื่อกี้มีกล้องก็ชูอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่าคะมีโทรศัพท์เข้ามา
อ๋อโทรศัพท์อ่าเดี๋ยวให้เขาช่วยคอมเมนต์เราด้วย
ค่ะ
โอเคค่ะดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอะไรเอ่ย
แอนค่ะ
คุณแอนนะครับอ่าวันนี้เราคุยกันถึงโรคอ้วนแล้วก็คุยอยู่กับครูธัญเดอะเทรนเนอร์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากสอบถามเรื่องอ้วนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เคยทานยาลดความอ้วนแล้วแล้วทีนี้มันโยโย่มากเลยทำไงอะคะ
ไม่น่ากินยาลดความอ้วนเลย
โอ้ ครูธัญครูธัญเคยไหมเคย
อืม
ไม่ไม่
เคยอ้วนไหม
เคยอ้วนแต่ต้องบอกตรงๆว่าท่านไม่เคยกินยาลดความอ้วนตอนนั้นหนักตอนตอนนั้นหนักเอ่อสูงร้อยเจ็ดสิบสามตอนนั้นหนักประมาณเจ็ดสิบสี่แล้วฮะ
ครับ
ตอนนี้ลดเหลือหกสิบหก
โอ
ก็คือเหมือนว่าท่านคิดว่าการควบคุมอาหารกับการออกกำลังกายน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
้ อ๋อครับเพราะฉะนั้นยาลดความอ้วนมีผลโยโย่แน่นอนนะครับดังนั้นคุมอาหารอย่างที่เราแนะนำไปต้นรายการแล้วก็ออกกำลังกายเต้นกับครูธัญดีกว่านะครับ
นะฮะ ดีกว่า ใช่ครับผม
อ่าขอบพระคุณมากนะครับครูแอนครับครับผมอ่าเดี๋ยวมี
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าหนังสือที่ระลึกเอาเล่มไหนดีครับระหว่างตะวันบ้านทุ่งกับสอดสร้อยมาลาครับ
ค่ะ
เอาสอดสร้อยมาลาค่ะ
อ่า
อ่าสอดสร้อยมาลาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวรับถึงบ้านได้เลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าครูธัญครับเอ่อก่อน
ค่ะ
พี่พี่ข้างหลังเดี๋ยวเขาไม่ค่อยคุยเลยอะ
ตอนที่
ลืมแนะนำพี่แซมพี่
อาจจะเออลืมเลย
อ่ะพี่แซม
แซม พี่
อาจารย์ใหญ่
ใช่ไหมฮะ
แซม
ของเราชื่ออาจารย์แซมนะครับครูธัญทักทายเขาหรือยัง
อ๋ออ๋อโอเคครับ สวัสดีครับดูดูพี่เขาไม่ค่อยอ้วนเลยนะใช่ไหมเขามีปัญหา
เขาผอมมาก
พี่ผอมมาก
หุ่นเขาดีมาก
ออกออกแนวนายแบบ
แล้วครู
โอ้โหหันไปทีเลยนี่ของจริงไหมฮะ
ครูธัญครูธัญ ของเอ่อของจริงครับ
อ๋อเหรอ
ระวังคืนนี้เขาจะไปเล่นอีก
ชอบมากชอบเสียงหัวเราะอาจารย์ทันมากเลยว่า
เมื่อกี้ให้แซวเพราะว่าครูธัญเนี่ยเป็น commentator ของ The
ฮะ
ค่ะ
Trainer
ค่ะ
กดดันไหมต้องอยู่กับเด็กๆอ่ะ
จริงๆจริงๆท่านคือจริงๆเด็กๆเนี่ยสอนยากไหมมันก็มีความยากเพราะว่าเนื่องจากสมาธิเขาสั้นนะครับแต่แต่บอกตรงๆเลยว่าทำ
ครับ
The Trainer เนี่ยไม่เคยเหนื่อย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราเห็นเด็กทำสิ่งที่เขาอยากทำออกมาเนี่ยมันจะมีความผิดพลาดนิดหน่อยแต่ท่านถือว่านั่นแหละเป็นท่านท่านดีใจนะท่านท่านดูแล้วท่านก็เหมือนว่าไม่เหนื่อยเลยความเหนื่อยมันหายไปทุกครั้งที่เด็กขึ้นเวทีแล้วก็ที่สำคัญท่านรู้สึกว่ามันรายการเนี้ยจริงๆหลายๆคนถามว่าทำไมถึงต้องมีเทรนเนอร์
อืม อืม ครับ
ท่านคิดว่ารายการเทรนเนอร์เนี่ยผู้ใหญ่ที่มาดูแลเด็กเนี่ยมันเป็นมันมีความสำคัญกับสังคมคือหนึ่งเป็นเหมือนบางครั้งผู้ใหญ่ไม่ได้มีความ perfect ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบ
อืม
แต่ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเด็กท่านเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆครอบครัวก็คงจะเห็น
อย่างทำไมเราเลือกเอ่อ
สิ่งต่างๆเหล่านี้
The Trainer แต่ละท่านบางท่านไม่ใช่นักร้องอะครับ
อันนั้นแหละครับมันเป็นตัวอย่างของครอบครัว
อืม
บางครั้งเนี่ยครอบครัวหนึ่งอาจจะไม่ได้มั่งมีสีสุขแต่พยายาม
อืม
ให้สิ่งที่ดีที่กับเด็กมากที่สุดใช่ไหมครับบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เป็นคำตอบ
แล้วมองว่าเด็กคนนั้นเสียเปรียบไหมเอ่ยถ้าเกิดสมมติได้คนที่ไม่ใช่นักร้องมาเทรนเนอร์
เรื่องเงินอย่างเดียว จริงๆแล้วเด็กทุกคนจะเหมือนว่าก่อนขึ้นคอนเสิร์ตจะต้องมามาผ่านกับทันอยู่แล้วฮะหมายถึงว่าเอ่อเหมือนว่าพอดูในรายการปุ๊บพอช่วงสองสามวันสุดท้ายเขาจะต้องมาเจอเราอยู่ละแล้วก็ต้องเจอครูร้องด้วยจริงๆเราก็จะช่วยกันปั้นแล้วระดับหนึ่งฮะ
อ๋อ อืม ครับ งานหนักงานเยอะนะครับดูแลสุขภาพบ้างไหม
จริงๆตอนนี้เอ่อไม่ค่อยได้ดูแลแต่ ก็พยายามในหนึ่งวันเราพยายามจะเลือกอาหารที่มีประโยชน์มากที่สุดฮะอย่างที่คุณหมอแนะนำด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่รายการบอกว่าไม่ควรกินยาไม่ควรผ่าตัด
ผ่าตัดแล้วก็เรื่องผิวพรรณหมอก็เลยแนะนำตัวนี้ครับเซรั่มตัวนี้นะครับหลังจาก
ใช่ไหมฮะ ค่ะ ฮะโอ้โห
ค่ะ
เต้นเหนื่อยๆนะครับ
ฮะ
อืม
สามารถทาตัวนี้นะครับตัวเดียวลดความมันได้กระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นต้านจุดด่างดำรักษาสิวมีสารเพิ่มอนุมูลอิสระนะครับ
ค่ะ อา อือหือ
ค่ะ
ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ลด
อ่าฮะ
สินะครับ
รอยเหี่ยวย่น
เพราะฉะนั้น
และ
อืม
ตัวเดียวครบเลยคือไม่ต้องไปหาหลายตัวไม่ต้องเลเซอร์
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องผ่าตัดครับ
ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
อ่าทดลองนิดนึง
ทดลองใช้ แต่ก่อนที่จะใช้นะคะ ต้องล้างหน้าให้สะอาดทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ถึงจะทาเซรั่มได้
นี่เป็นน้ำใสๆนะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่แพ้ครับ
นะคะ ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโปรโมชั่นสำหรับสิบสายแรกเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้าแล้วผิวดีจะเป็นของคุณครับ
เบามากเลยนะฮะ
เห็นไหมครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะ
อืม
อ่าฮะ
ครับ
อืม
อือหือ
ครูธัญครับเวลาผ่านไปเร็วมากเลยช่วงท้ายของรายการแล้วให้ครูธัญทิ้งท้ายเรื่องการดูแลสุขภาพหรือว่าผลงานตัวเองอีกรอบหนึ่งครับ
ฮะ ค่ะ ครับผมก็คือเอ่อการดูแลสุขภาพสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่เป็นคอนเซปต์ของรายการหมอกอล์ฟเป็นสโลแกนคือการที่เราพึ่งยาน้อยที่สุดแล้วก็อย่าไปเอ่อผ่าตัดเลยอะไรเพราะจริงๆแล้วร่างกายเราก็จะ
ครับ
recover หรือหรือสร้างสิ่งที่มันกลับคืนมาได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเลือกอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ออกกำลังกายท่านคิดว่าอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากผลงานไว้ สอง อย่างตอนนี้ที่ก็จะมีคอนเสิร์ตชลินสัปดาห์หน้านะคะชลิน
ครับ
in Concert สำหรับลุงป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะไปฟังคุณอาชลินยังเสียงเพราะเหมือนเดิมนะฮะที่ศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็เดือนตุลาคม
ครับ
musical รักเธอเสมอ บทเพลงของพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค
โอ้โห
อืม
ทุกเพลงนะฮะก็
แล้วก็
พอๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วเบื้องต้นเนาะนักร้องเพียบ
ค่ะ
เพียบ
มากมาย
กอล์ฟ
เลยครับ
หลายสิ่ง everything I do
ไม้
ใช
I do it
เออ
่
for you nobody nobody but you
No what you
you
โอเคงั้นวันนี้นะครับสร้างความสนุกสนานเฮฮามากเลยต้องขอขอบพระคุณครูธัญ
ค่ะ
ขอบคุณหมอกอล์ฟเหมือน
มากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
กันค่ะขอบคุณน้องยุ้ยเหมือนกัน
ะ
แล้วก็นะครับที่เราพลาดไม่ได้เลยขอบคุณทุกสายที่โฟนอินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆนะครับจัสตินจีนครับของหมอกอล์ฟนะครับที่สยามสแควร์ยูเนียนมอลล์เดอะมอลล์งามวงวานนะครับอาจารย์เซนติฟิกนะครับศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ถึงสองนะครับสถาพรบุ๊กนะครับภัสวัฒน์อาหารทะเลสดขนมลาดูด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ชุดพิธีกรหญิงนะคะ จากร้าน Orange นี่สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ที่โรบินสันบางรักนั่นเอง บางรักบาซ่านะคะ โซนด้านหลังค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ความสนุกสนานของรายการก็ต้องหมดลงไปแล้วนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถพบเจอกันใหม่ได้ที่รายการคุณหมอสตอรี่ทุกวัน
ค่ะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะครับ
ค่
ครับ
ครับสวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ